ครับสวัสดีครับผมลุงชัยหัวใจเกษตรนะครับผมนะครับ คลิปนี้นะครับก็พบกันที่สวนพริกนะครับผมนะครับ ซึ่งเป็นสวนพริกเก่านะครับผมที่ผมก็เริ่มที่จะ เก็บเม็ดออกไปหมดแล้วนะครับก็จะเตรียมจะตัดต้นนะครับ ก็ไม่ได้เตรียมนะครับก็ เริ่มตัดต้นไปบ้างแล้วนะครับแต่ยังไม่เสร็จนะครับผม นะครับวันนี้นะครับผมจะมี เรื่องหนึ่งนะครับที่อยากจะมาเตือนนะครับ ท่านเกษตรกรมือใหม่นะครับปลูกพริกนะครับผมนะครับ จริงๆแล้วนะครับ ก็มีคำเตือนมาจากหลายๆท่านนะครับที่เป็น เขาเรียกว่า มือโปรหรือว่า มืออาชีพนะครับที่ปลูกพริกนะครับก็เตือนกันบ่อยๆว่านะครับ อย่าปลูกพริกในสวนเก่านะครับ ทำไมน่ะล่ะครับนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ทำไมนะครับผม ครับนี่ก็คือสวนพริกนะครับที่ ผมปลูกขึ้นมาใหม่นะครับ สำหรับท่านที่ติดตามผมมานานก็จะเห็นว่าผมก็ทำคลิปคลิปหนึ่งนะครับเมื่อก่อนที่ผมจะทำคลิปเกี่ยวกับการรายงานราคาผัก นะครับผม ก็ นำพริกกะเหรี่ยงนะครับมาปลูกในบริเวณที่อยู่ใกล้ๆกับสวนพริกแดงนะครับ ซึ่งก็เป็นสวนพริกแดงเก่า นะครับที่ผมปลูกเมื่อช่วงแล้งนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูฝน นะครับซึ่งมันก็ได้ติดโรค ไวรัสนะครับติดโรคไวรัสนะครับเนื่องจาก มีแมลง หวีขาวเป็นพาหะนะครับซึ่งผมก็ไม่สามารถที่จะ ปราบได้อย่างราบคาบเพราะว่ามีหลายเหตุหลายปัจจัยมากนะครับ การใช้ยานะครับควบคุม กำจัดป้องกันกำจัดมันก็ได้ ระดับหนึ่งนะครับไม่ใช่ว่ายาไม่ดีนะครับไม่ใช่นะครับมันมีหลายสาเหตุนะครับ สาเหตุเนื่องจากอากาศที่แล้งจัดเป็นหลักนะครับ ทำให้แมลงหวี่ขาวนะครับมัน ระบาดได้เยอะนะครับระบาดได้มากได้อย่างรวดเร็วนะครับ ยาก็ ไม่สามารถที่จะต้านมัน ได้ 100% นะครับ นี่เลยนะครับ ปรากฏว่านะครับพริกที่ปลูกอยู่ใกล้กันนะครับแม้จะเป็นพริกอะไรก็ตามนะครับ แสดงอาการติดไวรัสทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะบอกว่าอย่าหาทำนะครับก็คือนี่แหละนะครับ นอกจากโรคต่างๆนะครับ ก็จะมีแมลงนะครับโรคก็เนี่ย ไวรัสนี่แหละนะครับที่มันมากับ เจ้าตัว แมลงหวี่ขาวนะครับเป็นหลักนะครับ หรือพวกแมลงอื่นๆก็มีนะครับพวก เพลี้ยไฟนะครับแต่เพลี้ยไฟไม่มีนะ เพราะว่าผมปราบเพลี้ยไฟได้อย่างราบคาบเลยนะครับ ก็เหลือเป็นไอ้เจ้าตัวแมลงหวี่ขาวนี่แหละที่ผมไม่สามารถปราบได้อย่างราบคาบนะครับเพราะว่ามันมีปัจจัย มีเหตุมีอะไรหลายๆอย่างที่ผมยังควบคุมไม่ได้นะครับผม ก็ไม่ค่อยมีเวลาด้วยนะครับ เห็นไหมครับมัน เชื้อโรคมันเข้าทำลายหมดเลยนะครับ อันนี้ผมปล่อยทิ้งไว้แล้วนะครับผมปล่อยทิ้งไปแล้ว นะครับ ปล่อยทิ้งไปแล้วนะครับไม่เอาแล้วนะครับ ผมจะถอนทิ้งทั้งหมดนะครับจะถอนทิ้งทั้งหมด เห็นไหมครับที่ผมเอามาปลูกก่อนเพื่อนเลยนะครับ ก็ประมาณทั้งหมดก็ประมาณ100 กว่าต้นนะครับ ก็มีติดเม็ดอยู่นะครับ แต่ว่ามันไม่เยอะนะครับต้นมันก็ทรุดโทรมนะครับติดโรค ติดไวรัสทั้งหมดเลยนะครับเห็นไหมครับ ก็จะถอนทิ้งทั้งหมดนะครับตรงนี้นะครับ ถอนทิ้งแล้วก็จะเอารถไถเดินตามมาไถดิน นะครับเพื่อ ทำให้กำจัดวัชพืชนะครับกำจัดพวกหญ้าพวกอะไรนะครับทำให้แปลงสะอาดนะครับแล้วก็ทิ้งไว้สัก ประมาณ 3-4 เดือนนะครับ 3-4 เดือนเป็นอย่างน้อยนะครับ หลังจากนั้นก็ สามารถที่จะ กลับมาปลูกพริกได้เหมือนเดิม นะครับแต่ก็ ต้อง ดูแลให้เข้มข้นขึ้นนะครับ หมั่นกำจัดพวก ศัตรูพืชนะครับโดยเฉพาะแมลงหวี่ขาว นะครับเพลี้ยไฟนะครับพวกนี้อันตรายมากนะครับ เพราะเป็นพาหะของ เชื้อไวรัสนะครับ หรือเชื้อโรคต่างๆนะครับพวกนี้ผมก็จะเก็บ เม็ดที่มันสุกแดงๆนี่ออกแล้วผมก็จะถอนทิ้งทั้งหมดเลยนะครับ ตัดต้นถอนทิ้งทั้งหมดเลย นะครับนำต้นไปเผาทิ้งนะครับเผาทิ้งทำลายทิ้งไกลๆ นะครับอย่าให้เหลือเศษซากนะครับ ส่วนต้นกล้าที่ผมกล้าเอาไว้นะครับบริเวณนี้ นะครับเห็นไหมครับผมก็จะทิ้งทั้งหมดนะครับผมนะครับทิ้งทั้งหมดเพราะว่ามันติด เชื้อไวรัสไปแล้วทั้งหมดนะครับไม่สามารถที่จะนำไปปลูกได้นะครับ ถ้านำไปปลูกก็จะ กลายเป็นไวรัสเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งก็จะทำให้เกิดความเสียหายนะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะมี ผลผลิตได้เลยนะครับ ฉะนั้นผมจึงอยากขอเตือนนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือนี่แหละนะครับ การกล้า พริก นะครับ นี่คือข้อผิดพลาดเลยนะครับข้อผิดพลาดเลยนะครับ สิ่งที่ทำผิดพลาดเลยก็คือการ กล้าต้น ต้นไอ้พริกนะครับ ในร่วมกับสวนเก่านะครับ ร่วมกับสวนเก่า นะครับ จริงๆแล้วไม่ควรทำนะครับ ไม่ควรทำ นะครับ แต่ผมก็ ฝืนทำนะครับ พอทำไปแล้วมันเกิดข้อผิดพลาด ผมจึงอยากจะมาแชร์ทุกท่านนะครับ ไม่อยากจะให้ทุกท่านนะได้รับความเสียหายนะครับ ได้รับความเสียหายได้รับเสียเรียกว่าเสียเวลาก็ว่าได้นะครับ เอาต้นมะเขือนี่ก็เหมือนกันนะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจจะปลูกมะเขือหรอกนะครับ เพียงแต่ว่ามีคนมาสั่ง ให้กล้า ต้นมะเขือให้นะครับ ผมก็กล้าแล้ว พอถึงมันเวลามันโตเขาก็ไม่มาเอานะครับ ผมก็เลยทิ้งแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพาหะ ของ แมลงวีขาวนะครับ มาอยู่มาอาศัยแล้วก็จะมาวางไข่ ใส่ใต้ใบเห็นไหมครับ นี่คือไข่แมลงวีขาวเต็มเลยนะครับ นี่แหละคือแหล่งเพาะพันธุ์แมลงวีขาว ที่ดีที่สุดนะครับ ที่มันชอบที่สุดนะครับ คือต้นมะเขือนี่แหละนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นเล็กต้นใหญ่ นะครับ ทางที่ดีอย่าเอามา ปลูกหรือกล้าร่วมกันเลยกับพริก ทุกชนิดนะครับ จริงๆแม้แต่ถั่วเหมือนกันนะครับ ถั่วก็ไม่ควรนำมาปลูกร่วมกับพริก เพราะมันจะเป็นพาหะของ เขาเรียกว่าเป็นอาหารก็ของ แมลงวีขาว นะครับ มันจะทำให้แมลงวีขาวมีอาหาร มีที่เพาะขยายพันธุ์นะครับ ควรจะปลูกพืชอื่นๆนะครับ เดี๋ยวว่างๆผมจะทำคลิปเรื่องของการ เขาเรียกว่าอาหารของ แมลงวีขาวนะครับ พวกพืช ต่างๆที่เป็นอาหารของแมลงวีขาวก็ไม่ควรนำมาปลูก ร่วมกับพริกนะครับ เนี่ยผมก็ตัด ทิ้งไปได้เยอะแล้วนะครับ ตัดทิ้งไปได้เยอะแล้วนะครับ เดี๋ยว ตัดอีกสักประมาณ 3-4 วัน นะครับ เสร็จแล้วก็จะนำรถไถนะครับมาไถ นะครับ เพื่อ ทำลาย วัชพืชแล้วก็ ทำให้ดินร่วนซุยแล้วก็กำจัด แหล่งเพาะพันธุ์ของ พวก ศัตรูพืชต่างๆนะครับ หลังจากนั้นก็รอสักประมาณนู่นแหละนะครับ ปลาย ต้นฤดูหนาวนู่นแหละนะครับ ประมาณเดือนตุลา นะครับ เดือนตุลาหรือเดือนธันวานะครับ ก็จะกลับ มาเริ่มปลูกพริกใหม่ได้นะครับผมนะครับ เอาละครับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็อยากจะมาเตือนนะครับ อยากจะมาแชร์นะครับ ประสบการณ์นะครับที่เลวร้ายนะครับ ที่แย่ที่สุดนะครับผมนะครับ ด้านที่เขาเรียกว่า เป็น เขาเรียกอะไรอะนะครับ คือด้านที่มันไม่ประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับ ด้านที่มันทำแล้วมันล้มเหลว นะครับทำแล้วเกิดความผิดพลาดนะครับ ผมก็เลยอยากจะมาแชร์นะครับ ไม่ใช่เอาแต่ประสบการณ์ที่ ดีที่สุดที่ ที่ประสบความสำเร็จอย่างเดียวมาแชร์นะครับ เอาด้านที่มัน ทำแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จทำแล้วมันมีปัญหา นะครับทำแล้วมันขาดทุน นะครับ ไม่น่าทำนะครับ ก็เลยอยากเอามาแชร์ทุกท่านนะครับ ให้ เรียกว่าระมัดระวังนะครับระมัดระวัง นะครับ ก็ไม่อยากจะให้ทุกท่านได้รับความเสียหายนะครับ เหมือนเช่นผมนะครับ ผม เอาละครับคลิปนี้ก็จะได้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับกำลังใจนะครับ ทุกท่านที่ ให้กับลุงชัยตลอดมานะครับ ลุงชัย หัวใจเกษตรนะครับ ผมก็ ขอฝากเรื่องของการ ทำรั้วทำสวนนะครับ แล้วก็ การรายงานราคาผักราคาขายส่งผักนะครับ จาก ตลาดกลางหรือกระทั่งการรายงานราคาขายปลีกผักนะครับ ทุกชนิดนะครับ ผมก็จะพยายามหาข้อมูลนะครับที่เป็นประโยชน์นะครับ สำหรับทุกท่านนะครับที่เป็นเกษตรกรนะครับ ได้ รับรู้ข่าวสาร นะครับ ไปด้วยกันนะครับผม เอาละครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ผมลุงชัยหัวใจเกษตรนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิป แบ่งปันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ